ไปส่องกล้องดูแล้วก็เจอนะ เจอระยะแรก หมอก็ว่านัดเสร็จนัดผ่าตัดแหมปี๋นึ่งนะครับ ช่วงนั้นก็เลยกิ๋นตี้เป๋นพลูคาวนะครับ เป๋นน้ำตวย แล้วก็เป๋นผงตวยก็มี พอผ่าตัดเสร็จเปิ้นก็เอาชิ้นเนื้อของเฮาไปตรวจ ปรากฏว่าบ่มีเชื้อ เชื้อบ่แพร่ พอเฮาเริ่มกิ๋นขึ้นมาก็เริ่มดีขึ้นมา ต๋อนหลังเนี่ยเริ่มดีขึ้นมา นอนหลับง่าย หัวเถิงหมอนปุ๊บก็หลับ ความดันก็ดีขึ้นนะ ไขมันก็ดีขึ้น คือไปตรวจสุขภาพตี้หมอ หมอก็ยังงงว่า เออ ดีขึ้นเยอะเลย หมอบอกเอ๊ะนะ ก็คือมีคนนึ่งตี้ว่าตี้อยู่เมืองแพร่เนาะ เปื้อนเดียวกั๋น มากิ๋น ก็ลองกิ๋นดูเน่อ ก็ส่งหื้อไปแกไปกิ๋นดู แกก็บอกว่า แกก็ผลตอบรับแกก็บอกว่า ดี ดี ก็บ่เป๋น แบบ ก็บ่ค่อยมีแฮงเอกอะ สภาพร่างกาย ก็ถามเขาก็ว่าดีขึ้นละ คือต๋อนแรกบ่มั่นใจ๋ พอได้กิ๋นไปแล้วอะ ผลตี้มันได้ขึ้นมาเนี่ย มันทำหื้อเฮามั่นใจ๋ สำหรับคนตี้คิดว่าบ่มีความเจื้อ บ่เจื้อถือหยังสักเตื้อไอ้นะ ลองผ่อกั๋น ถ้าบ่ลองบ่ฮู้ เปิ้นว่าบ่ลองบ่ฮู้เนาะ บ่ดูบ่หันเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องลองผ่อ มันสำหรับผมนี่มันถูกดีเนาะ มันถูกกับร่างกายผมทุกอย่าง